หนูตอบว่างองูค่ะ
แผ่ออกเป็นวงรอบทิศทางใช่แล้วค่ะ ถัดมาข้อสอง
เราเก่งจังเลย
เราใช้มือป้องหูขณะฟังเสียงเพื่ออะไร
ปรับเสียงสูงต่ำตามต้องการค่ะ
ปรับเสียงสูงต่ำตามต้องการข้อกอไก่ป้องหู ใช้มือป้องหูเพื่อให้ได้ยินเสียงชัดเจนขึ้น ให้ตอบกอไก่นะคะเลิกค่ะ <laughs> อืม
อุ๊ย
แสดงว่าฮันนี่เข้าใจผิดอยู่ติดเนี่ย
ตีดหนึ่งจริงเหรอคะครู
<laughs> ผิดเลยค่ะ งองูก็ถัดมาข้อสามถ้านักบินอวกาศตีกลองในอวกาศเขาจะได้ยินเสียงกลองเปล่าเพราะอะไร อีอันนี้
ไม่ได้ยินค่ะไม่มีตัวกลางค่ะ
สามตอบ เออครูจำได้
หนูเก่ง
ขอไข่เยี่ยมค่ะ <laughs> ถัดมาข้อสี่การที่เราได้ยินเสียงคนที่อยู่ห่างไกลผ่านโทรศัพท์ได้เป็นเพราะอะไร
เสียงเคลื่อนที่ไปตามสายโทรศัพท์ค่ะ
ตอบคอควายเยี่ยมค่ะ ถ้าเมื่อดีดกีตาร์เราใช้มือจับกีตาร์ให้หยุดสั่นจะเกิดผลยังไง
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ห้า อืมถ้าเราไม่ข้อห้า ไม่มีโอเคค่ะตอบงองู บริเวณใดมักห้ามใช้เสียงดัง
โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาล ข้อหกโอ้ใช่สิไม่งั้นก็ <laughs> คนไข้ นอนไม่หลับความดังของเสียงเกินกี่เดซิเบลจึงเป็นเสียงที่เป็นอันตรายค่ะ
80ค่ะ งองูค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะข้อแปดถ้าเกิดมีเสียงดังขึ้นฉับพลันเราทำไงดีคะลูก
ใช้นิ้วมืออุดหูค่ะ
ใช้นิ้วข้อแปดตอบ กอไก่ใช่ค่ะใช้นิ้วมืออุดหู บริเวณใดมีเสียงดังมากจนเกิดมลภาวะทางเสียง
โรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
อืม อ่า ข้อเก้า โรงงานน้ำตกชายทะเลก็โอเคค่ะโรงงานอุตสาหกรรมข้อสิบนักดนตรีที่สีไวโอลินจะใช้ นิ้วกดสายแล้วเลื่อนตำแหน่งกดสายไปมาขณะสีไวโอลินเพื่อ ทำไมอะ
หนูก็กำลังสงสัยอยู่เลยค่ะแต่หนูเดาว่าเพื่อไม่ให้เสียงสั่นค่ะ
เออปรับให้เกิดเสียงสูงหรือต่ำตามต้องการตอบคอควายค่ะ อ่า
อ๋อ